แบบสบายๆ ฟังแบบสบายๆ ฟังไปด้วยก็ ยกมือสร้างจังหวะไปด้วย นะ เหมือนกับว่าเราได้ ยิงปืนปังเดียวได้นกสองตัว ได้ยินได้ฟังธรรมะ อันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ได้ฟังธรรมะจาก การแนวทางในการปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนด้วย นะ หลวงพ่อเทียน ท่านให้ธรรมะ ในรูปแบบของการที่ เรียกว่านึกไปคิดไปปรุงแต่งไปนะ อย่างที่ในสูตรของ สติปัฏฐานสี่นะท่านก็พูด ตรงๆคำสอนพระพุทธองค์ก็มันจะตรงกับคำสอนหลวงพ่อเทียนนะ เช่นยกตัวอย่างเช่นว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอวิชชาโทมนัสสังเนี่ยมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจออกจากโลกเสียได้นะ เวทนานุเวทนานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอวิชชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจออกจากโลกเสียได้ จิตเตจิตานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอวิชชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจออกจากโลกเสียได้ ธรรมาธรรมเมธรรมานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกวิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจออกจากโลกเสียได้นะ ทีนี้ พระพุทธองค์ท่านกล่าวว่าคำว่าโลก ท่านกล่าวมีสามโลกด้วยกัน มีโลกอะไรบ้าง อาจารย์ที่ข้างหลัง อาจารย์คนถ่ายภาพนะชื่ออะไรชื่อวันเพ็ญใช่ไหม อ๋อปราณี <laughs> จำผิดไปว่าอาจารย์วันเพ็ญเนี่ยอาจารย์ปราณีนะ คือหมายความว่าถ้าหากว่าเรามาปฏิบัติเนี่ยถ้าเรามีต้นทุนมานะโยม ถ้าเรามีต้นทุนมาพอสมควรเนี่ยเราจะเข้าใจง่ายปฏิบัติเราจะเข้าใจง่ายแต่ถ้าหากว่าไม่มีต้นทุนมาเลยก็ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ความเพียรเยอะ คนที่มีต้นทุนนี่จะใช้ความเพียรไม่มากนะใช้ความเพียรนิดๆหน่อยๆก็เริ่มเข้าใจ แต่ถ้าคนไม่มีต้นทุนมาเท่าที่ควรนี่ก็จะต้องหนักหน่อย นะถ้าอย่างหลวงพ่อเนี่ยพูดง่ายๆไม่ไม่ใช่คุยให้ฟังนะ ปฏิบัติมากๆจริงๆเลยนะปฏิบัติจริงๆเอาจริงเอาจัง สมัยอยู่กับหลวงพ่อเทียนนี่รู้สึกว่า รุ่นรุ่นนั่นจะจะเอาจริงเอาจังเป็นส่วนมากแต่พอมาปัจจุบันทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าธรรมะจะหนีไปไหนนะโยม ไม่ใช่ว่าธรรมะของหลวงพ่อเทียนจะหนีไปไหนไม่ใช่ว่าธรรมะของคำสอนของพระองค์นี่จะหนีไปไหนก็อยู่ที่ตัวเรา นะแล้วก็ไม่ไม่จางด้วยไม่จืดไม่จางด้วยนะไม่เสื่อมด้วย ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเราทุกคนน่ะนะขึ้นอยู่กับเราทุกคนที่จะต้องปฏิบัติ ที่จะต้องปฏิบัติ ทีนี้มาพูดถึงว่า พระองค์ท่านตรัสว่าโลก ออกจากโลก นะ เออออกจากโลกโยมสงสัยไหมว่าทำไมเราจะออกจากโลกได้นะ โลกมันคือสามมีสามโลกด้วยกันคือโลกคือแผ่นดิน ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะ โลกคือแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่นี้ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแผ่นดินแผ่นดินในประเทศไทยนี่คือแผ่นดินของใครโยม ใครเป็นเจ้าของแผ่นดิน ใช่พระเจ้าอยู่หัวไหม เออพระเจ้าอยู่หัวเขาก็เรียกเนาะพระเจ้าแผ่นดินเขาก็เรียกใช่ไหม แล้วเรามีที่ดินเราต้องเสียภาษีไหมล่ะ เราก็ต้องเสียภาษีใช่ไหม อ่าก็เช่าที่ดินหลวงทำนะประมาณนั้นนะนะ โลกคือแผ่นดินแต่ว่าแผ่นดินเนี่ยถ้าว่าถ้าพูดถ้าถ้าว่าถ้าว่าเป็น คำโบราณท่านพูดว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะทรัพย์ในดินสินในน้ำก็หมายความว่า ในดินเนี่ยมันจะมีทรัพย์มากมายนะมีทรัพย์มากมายก่ายกองยิ่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ามีทรัพย์ในดินนี่มากมายนะ มีมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นเงินเป็นทองเป็นแร่ดีบุกเป็นน้ำมันเป็นหลายๆอย่าง นะประเทศไทยก็บอกว่ามีทรัพย์ในดินนี่มาก เพราะฉะนั้น โลกอีกอย่างที่สองคือโลกคือหมู่สัตว์ โลกคือหมู่สัตว์ก็หมายความว่าสัตว์โลกก็คือ มนุษย์ มนุษย์ มนุษย์แล้วก็สัตว์เดรัจฉานนี่แหละโยม ทีนี้คนที่อยู่ในโลกเนี่ยมันก็มีปะปนกันเนาะมีทั้งดีมีทั้งชั่วนะมีทั้งดีและไม่ดีประพฤติดีบ้างไม่ดีบ้างนะแต่ทีนี้พระพุทธองค์ท่านก็มีการเปรียบเทียบของผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมนะจะเข้าถึงธรรมเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่านะอีกเหล่าหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าคนที่มีสติปัญญาแก่กล้าก็เปรียบเทียบเหมือนดอกบัวที่ขึ้นพ้นน้ำบานเบ่งบานขึ้นมา คอยรับรัศมีจากดวงอาทิตย์ก็จะเบ่งบาน ขึ้นมาก็เรียกว่าบัวบานนะ ทีนี้พอดอกต่อมาก็จะเป็นอยู่จะจมอยู่ในน้ำนะทีนี้จมอยู่ในน้ำนั่นน่ะก็ อีกวันต่อไปต่อไปเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาพ้นน้ำเหมือนกันดอกที่สามเนี่ยมันก็จะอยู่ในน้ำลึกๆนะ ใช่ความพยายามใช่ความเพียรของธรรมชาติของ ของดอกบัวมันก็จะขึ้นมาพ้นน้ำเหมือนกันแต่ว่าท่านกล่าวว่าดอกที่สี่เนี่ยไม่ไม่ไม่ขึ้นมาเลยเป็นปัทภรมะเป็นกลายเป็นอาหารของเต่าและปลาก็ผู้คนก็ถ้าก็เปรียบเทียบเหมือนอย่างนั้นนะนะเปรียบเทียบเหมือนบุคคลสี่เหล่า เป็นเหมือนดอกบัวเพราะนั้นผู้ที่ใดผู้ใดที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยหลวงพ่อเทียนท่านกล่าวว่า มันได้ทุกคนนะแต่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยก็มีความต่างกัน จะได้มากหรือน้อยมีความต่างกันนะ โลกที่สามคือโลกแห่งการปรุงแต่งแห่งจิตใจ โลกที่สามคือโลกแห่งการปรุงแต่งแห่งจิตใจจิตใจของเรามันทำไมปรุงแต่ง มันทำไมต้องปรุงแต่งมันต้องนึกมันต้องคิดนะ มันมีความนึกมันมีความคิดถ้าหากว่าจิตใจที่ ที่ไม่มีความนึกไม่มีความคิดเนี่ยมันก็เป็นจิตใจที่รู้สึกว่า จะไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนจะไม่ขาดสติปัญญาอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าถ้าหากว่าจิตใจ มีการ เฉลียวมีการมีการฉลาดมีการเฉลียวนะ มี อี คิว มี ไอ คิว อย่างเงี้ยนะมันก็จะ รู้จักว่าควบคุม มันจะมีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมดูแลด้านอารมณ์ นะเพราะว่าอารมณ์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับใจ นะตัวใจจริงท่านก็บอกว่ามันเป็นพระพัฒสอนอยู่แล้วนะมันเป็นพระพัฒสอน ใสสะอาดอยู่แต่ว่าที่จะใจไม่ใสสะอาดนั่นก็คือมีกิเลสมารบกวน มีกิเลสมารบกวนทำให้ใจเรากระเพื่อมหรือจิตใจเราไม่มั่นคงพอยังไม่แข็งแกร่งพอมันก็เลยทำให้ ถูก กระทบนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้จิตใจของเรากระเพื่อมไปนะถ้าเปรียบเทียบเหมือนกาฝาก เหมือนกาฝากมะม่วงนี่นะมีต้นมะม่วงถ้าหากว่าต้นมะม่วงต้นไหนมีกาฝากขึ้นไปเยอะๆนะมีกาฝากขึ้นไปมากๆมะม่วงต้นนั้นก็จะ ตาย เพราะฉะนั้นถ้าหากผู้ใดผู้เดิมผู้ใดผู้หนึ่งถ้าหากว่ามีกิเลสเข้าไปทับถมใจมากๆไม่ตายก็เหลืองนะนะไม่ตายก็เหลือง เพราะว่ากิเลสทับถมมากเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่สบายใจ แล้วเรากลุ้มใจ แล้วเราก็เป็นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านสอนก็คือทุกข์ เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่แล้วก็ทุกข์ดับไป นะ ตัวทุกข์ตัวนี้น่ะเราจะกำจัดได้อย่างไรนะกำจัดได้อย่างไรก็คือการเจริญสติ ก็คือการเจริญสติ ตัวการเจริญสติเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวสำคัญก็คือตัวสร้างสติขึ้นมา สร้างสติขึ้นมาเนี่ยวิธีการของหลวงพ่อเทียนก็คือหมายความว่าเป็นการสร้างจังหวะ สิบสี่จังหวะ สร้างจังหวะ สิบสี่จังหวะ แม้แต่การเดิน การเดินก็ยัง ยังท่านยังกำหนดการให้เดินแค่ สิบสี่ก้าว นะ สมัยหลวงพ่อเทียน สมัยหลวงพ่ออยู่ที่ จำพรรษาอยู่ที่วัดสนามในอ่ะกับหลวงพ่อเทียนอ่ะ หลวงพ่อเทียนให้เก็บอารมณ์ ปรากฏว่ามา กุฏิกระต๊อบเนี่ยมันเป็นเล็กๆเท่ากับ เท่ากับเขาเอา เท่าเขาทำเล็กๆ เหมือนกับเขาเอายกกระท่อมมาให้ มาอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คนอีสานก็จะทำแบบนั้นนะ กระท่อมของเล็กๆ ท่านก็ให้กลางกลางกลางกดแล้วก็เดินจงกรมอย่างนั้น ซึ่งมันมันกลาย แต่กุฏิหลังเล็กๆอ่ะมันก็แค่สุดหัวสุดเท้าเอง ฝาก็ไม่มี <laughs> นะ ฝาก็จะมีฝาสองแผ่น ดานสองแผ่นเป็นฝา ก็เดินจงกรมอยู่นั่นน่ะ เดินจงกรมมากลับไปกลับมาอยู่ในในในเต็นท์ในกฎ นะ เนี่ยก็คือหมายความว่า ระยะที่ระยะที่ระยะที่เราเดินน่ะ ถ้าหากว่า เราเดินไกลไปเนี่ยนะ เดินไกลไปนี่มันจะเป็นการเพลิน จะเป็นการหลง มันจะเป็นการหลง มันจะเป็นการเพลิน เพราะนั้นท่านก็เลยกาลระยะให้ประมาณ สิบสี่ก้าว หรือ สั้นกว่านั้น นะ หรือสั้นกว่านั้น เพราะนั้นเวลาเราเดินไปเดินไปเนี่ย ถ้าหากว่าจิตใจใครยังไม่มั่นคงพอเนี่ย จะมีอุปสรรคมากมายนะโยม อุปสรรคจะมีมากมาย อุปสรรคคืออะไรบ้าง อุปสรรคก็คือ ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญ ความลังเล ความสงสัย ความหดหู่ ความเคลิบเคลิ้มเนี่ย นะ ความง่วงนอนเนี่ย จะหนักกว่าเพื่อนเลย ความง่วงนอนนะ ความง่วงเนี่ยจะมาหนักกว่าเพื่อน ถ้าหากว่าถ้าใครกำจัดตัว นิวรณ์อย่างที่กล่าวมาเนี่ยได้ผ่านพ้นได้ ก็จะทำให้จิตใจเนี่ยรู้สึกเอิบอิ่ม เอิบอิ่มสว่างไสว เวลาเราเดินจงกรมก็จะ ก็จะเบากายนะก็จะเบากายเราสร้างจังหวะนี้ก็เหมือนกับใครที่มาช่วยเรายก เหมือนใครมีใครมาช่วยยกมือเราสร้างจังหวะไม่หนัก ถ้าตอนแรกๆใหม่ๆเลยนี่ถ้ายังจิตใจยัง หนักยัง ไม่สามารถที่จะรู้เท่ารู้ทัน กับการปฏิบัติของตัวเองได้ มันก็จะหนักๆหน่วงๆนะหรือเผลอๆมันก็จะมีตัวขี้เกียจมามาแทรกมาแซงนะ เนี่ยพวกเนี้ยตัวง่วงเหงาหานอนตัวขี้เกียจเนี่ยมาแทรกมาแซงเราได้ แต่ทีนี้เราพยายามที่จะ ขยัน เราต้องใช้ความเพียร นะใช้ความเพียรใช้ความขยันใช้ความอดทนนะใช้ความเพียรใช้ความขยันใช้ความอดทน ทีนี้พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยพอเราได้สติดีขึ้นมาเนี่ยนะ เราได้สติดีขึ้นมาแล้วพอเราได้อารมณ์รู้จักว่า รู้สึกเข้าสภาวะว่าเออเรารู้สึกเบากายเบาใจมันก็จะเกิดความอบอุ่นใจเกิดความปีติขึ้นมานะ ทีนี้เราก็ปฏิบัติแบบในลักษณะแบบสบายๆนะไม่ต้องไปเร่งเล่าไม่ต้องไปเร่งตัวเอง แต่ว่าทำให้ต่อเนื่องกัน ทำให้ต่อเนื่องกันถ้าไม่ต่อเนื่องกันนะถ้าไม่ต่อเนื่องกันเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าขาดขาดตอนตอนหลวงพ่อเทียนว่าต้องทำให้ ต่อเนื่องกันเหมือนอย่างลูกโซ่ ท่านเปรียบเทียบเป็นอย่างลูกโซ่ให้เกาะกัน ยาวนะเพราะงั้นการ เดินจงกรมก็เดินให้ ถ้าสมมติใครมีความแข็งแกร่งยังสามารถเดินได้ก็ เอา บอกตัวเองไปเลยว่าเดินหนึ่งชั่วโมง นั่งสร้างจังหวะหนึ่งชั่วโมงเดินหนึ่งชั่วโมงนั่งสร้างจังหวะหนึ่งชั่วโมง ไม่กี่ชั่วโมงก็ตีระฆังฉันเพลแล้วใช่ไหม พอตกตอนบ่ายแล้วก็เดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ ก็ เอาจริงเอาจังกับตัวเองนะ จะให้ผู้อื่นผู้อื่นมาบอกมาสอนมาแนะมานำก็เพียงแต่ว่าพระพี่เลี้ยงเนี่ยเพียงแต่เพียงผู้บอก เป็นพงแนะนำนะแต่ตัวเราเองต่างหากที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ ให้ให้ได้จริงๆให้ได้เข้าใจจริงๆว่ามันคืออะไร นะมันคืออะไรเราจะเข้าไปดูข้างในอ่ะเราจะเข้าไปเห็นข้างใน ข้างในก็คือตัวจิตตัวใจของเรามันปรุงแต่ง มันปรุงแต่งเรื่องอะไรบ้างนะ มันจะปรุงแต่ง เกี่ยวกับเรื่องถ้าพูดจะย่อก็พูดเรื่องอดีตเนาะ อดีตที่เคยผ่านมาตั้งห้าปีสิบปีเนี่ยมันก็ยังนึกเห็น พอนึกเห็นเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันเคยโกรธเคยเกลียดเคยชี้เคยเครียดเคยชังใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเอามานึกมาคิดนะหรือว่าเคยทำคุณงามความดีทำบุญทำกุศลนะทำแต่คุณงามความดีมาตลอดมันก็เอามานึกมาคิดเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นฝ่ายดีและฝ่ายที่ไม่ดี นะก็เรียกว่ามันเป็นฝ่ายที่คิดชั่วกับคิดดี นะเว้ยมันก็จะปรุงแต่ง ไปเรื่องตรงนั้นไปเรื่องอดีตตรงนั้นทีนี้พอปรุงแต่งเรื่องอดีตเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไม่อยู่แล้ว มันก็จะมันก็จะไม่อยู่มันก็จะวิ่งไปอนาคตนะ มันวิ่งไปอนาคตอนาคตเนี่ย มันรู้สึกว่าผู้ที่ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องอนาคตก็หมายความว่าพอได้รู้เข้าธรรมะพอได้เห็นธรรมะพอเข้าใจธรรมะเนี่ยนะ อ่ามันจะก็จะเกี่ยวไปไปคิดถึงไปทางอนาคต นะ ในทางอนาคตว่าเราอยากเห็นธรรมะเราอยากได้ธรรมะเราอยากพูดเป็นเราอยาก แสดงธรรมะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ก็มีหลวงตาองค์หนึ่ง ที่ท่าน ปฏิบัติธรรมแล้วก็เกิด เบากายเบาใจเกิดปีติ เกิดปีติก็เกิด เขาเรียกว่าเกิดธรรมะขึ้นในใจนะอยากจะเทศอยากจะเทศอยากจะแสดงอะไรประมาณนี้นะอยากจะเทศอยากจะแสดงก็นึกคิดไปตามความคิดของเจ้าของอะนะ โอ้เรานี่ได้ธรรมะแล้ว เราเข้าใจธรรมะแล้วนะเราปลาบปลื้มปิติยินดีเราเข้าใจธรรมะแล้วนะเราเราจะต้องไปสร้างวัด นะเราไปสร้างวัดสร้างพอสร้างสร้างวัดเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้ภายในวัดปลูกต้นไม้ภายในวัดเสร็จแล้วเราจะสร้างกุฏิหลังเล็กๆให้พระท่านไปอยู่อาศัยแล้วเราก็จะทำหินโค้งเราทำหินโค้งเสร็จแล้วเราก็จะปรับปรุงนะเชิญญาติโยมเชิญพระภิกษุสามเณรไปอบรมปฏิบัติธรรมเราก็จะเป็นคนเทศให้ฟัง ถามมันพอสามนาทีไหมโยม คิดตรงนี้แป๊บเดียวเนี่ยมันหลายเรื่องเลยนะ ฮะจบเรื่องเลยแหละนะคิดแป๊บเดียวจบเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลย ทีนี้ถ้าหากว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราภูมิใจเนี่ยเป็นการเพลิดเพลินเพลิดเพลินในอารมณ์เขาเรียกว่าตัตระตัตราภินันทินี เพลิดเพลินในอารมณ์ของตัวเอง เพลิดเพลินในอารมณ์นั่นๆเป็นอย่างยิ่งนะที่พอเพลิดเพลินไปเนี่ยมันก็จะไป ไปในการเพลิดเพลินจะหลงไปทั้งวี่ทั้งวันนะจะเดินเบาสบายไปทั้งวี่ทั้งวันแล้วจิตใจก็จะเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ได้ตัด เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ทันน่ะถ้าเรารู้ทันเราก็รีบ กลับมาอยู่ปัจจุบัน นะรีบกลับมาอยู่ปัจจุบันที่เคลื่อนไหวนี่ที่กายเคลื่อนไหวที่ใจนึกคิดเนี่ยนะกลับมาอยู่ปัจจุบันให้ได้ พอเราอยู่ปัจจุบันได้มันจะถูกตัด ความคิดที่เป็นเรื่องของอดีตและเรื่องของอนาคตนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เอง ที่เราจะทำ จุดไหนเราจะทำตรงไหนเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้จิตเราเนี่ยเป็นปัจจุบันนธรรมได้ โดยที่ให้มันตัดขาดออกจากอดีต ตัดตัดขาดจากความคิดที่เป็นอดีต ตัดขาดจากความคิดที่เป็นอนาคต นะ พอตัดขาดทั้งสองทางแล้วเนี่ยมันก็จะจิตก็อยู่ปัจจุบันที่จิตปัจจุบันจะเป็นอะไรจิตปัจจุบันก็หมายความว่าการปรุงแต่งมันจะน้อยลง การปรุงแต่งจะน้อยลง หรือบางครั้งเนี่ยการปรุงแต่งจะไม่มาหาจะไม่มีจะไม่มารบกวนใจ นะ จะน้อยที่สุดนะจะน้อยที่สุด เพราะนั้นถ้าหากว่าเป็นกิเลสเขาก็กิเลสจร นะกิเลสจรมา แต่ก็ต้องระวังอีกเหมือนกันนะกิเลสจรนี่นะกิเลสจรเนี่ยถ้ามันจรมาปุ๊บนี่ถ้าเรารู้ไม่ทัน ตัวกิเลสจรนี่แหละก็จะปรุงแต่งใจเราอีก นะตัวกิเลสจรจะปรุงแต่งใจเราอีกยาวไปอีกนะ แต่ถ้าหากว่าเออมันรู้ไปแล้วว่าโอ้มันยาวไปแล้วเรารู้ทันมันก็จะถูกตัด ถูกตัดอารมณ์ทันทีนะถ้าสติดีนะถ้าสติยังไม่เพียงพอ ไม่ดีเท่าที่ควรมันก็จะไม่ถูกตัดเพราะมันมันมันตัดยาก มันตัดยากมากเลยนะ ชนิดที่เรียกว่ามันเหนียวน่ะ มันเหนียวมากถ้าหากถ้าหากว่าเปรียบเทียบเป็นยางมะตอยเนี่ยนะมะตอยที่ว่าเหนียวเนี่ย ที่ว่าเหนียวที่ว่ากระเด็นใส่รถแล้วล้างไม่ออกเนี่ยมันยังก็ยังเจ้าของรถยังบอกว่ามันเหนียวมากมันมันหนืดมากแต่ว่าตัวกิเลสตัวกิเลสที่มันเข้ามาเกาะใจเราเนี่ยนะมันมันมันเหนียวกว่านั้นอีกโยม มันเหนียวกว่านั้นอีกนะ อันนี้ อันนี้ ตามที่หลวงพ่อได้ได้ได้ประสบการณ์มานะ มันเหนียวกว่าหลวงพ่อว่ามันเหนียวกว่าเหนียวมาก มันกว่าที่จะเอามันออกได้ทีนี้ความคิดความคิดที่ความคิดที่ไม่ค่อยจะดีเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมันจะพังเพไปก่อน มันจะพังเพไปก่อนมันจะกำจัดไปก่อนนะความคิดที่ไม่ค่อยจะดี ความคิดที่ไม่ดีก็เออมันจะพังไปก่อนแต่ทีนี้มันมันจะมันจะเหลืออยู่ความคิดที่ดีๆ ความคิดดีๆนี่เราเราไม่ยอมตัด นะความคิดที่ดีว่าอยากจะทำบุญอยากจะตักบาตรอยากจะทำบุญอยากจะเอ่อทำนู่นทำนี่อยากจะทอดกฐินเก้าวัดอยากจะทำบุญเก้าวัดอยากจะไปทอดเทียนเก้าวัดอะไรประมาณนี้นะอยากจะทำแต่คุณงามความดีเนี่ยบางทีเราลืมตัด เราลืมตัดไปว่าคุณงามความดีความคิดตรงนี้ ทำไมจะต้องตัดด้วย ก็ต้องตัดนะโยม ต้องตัดระหว่างที่ปฏิบัตินะ ต้องตัดไปก่อน อย่าเอาค้างคาไว้ นะถ้าค้างคาไว้ก็มันก็เหมือนกับก้างคาคอ นะ ก้างคาคอนี่เป็นยังไงโยม ก้างคาคอมันก็อึกอึกอักอักใช่ไหม อ่าก้างคาคออึกอักต้องเอาออกนะ ต้องเอาออกเพราะนั้นส่วนใหญ่เลยนี่ก็คือติดดีเป็นส่วนมาก ติดคุณงามความดีเป็นส่วนมากเพราะนั้น นอกเหนือจากจะติดดีเนี่ยมันจะมันจะหลงล่ะมันจะหลงหลงเอกลาภ เนี่ยหลงลาภหลงยศ หลงสุขหลงสรรเสริญ อะไรประมาณนี้นะ จะมาจะมากองอยู่ตรงนี้ เพราะนั้น การปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนเนี่ยต้องปฏิต้องตัดทั้งสองอย่าง ตัดทั้งความคิดที่ดีๆออกได้ แล้วก็ตัดความคิดที่ไม่ดีออกได้ นะตัดได้ทั้งสองอย่าง ถ้าเราตัดได้สองอย่างอย่างเงี้ยนะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเราล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเราถ้าเราตัดได้ทั้งสองอย่าง ตัดได้สองอย่างอะไรจะเกิดขึ้นกับเรามันก็เกิดมันก็เกิดขึ้นกับเราโดยที่เรียกว่ามีแต่สติสัมปชัญญะและก็ อุเบกขา ก็คือความวาง